ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตำรวจ rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะใครอยากได้รถ SUV ไฟฟ้านะคุณผู้ชมที่สามารถเติมน้ำมันได้ลองมาดูคันนี้นะครับผม MGHS PHEV วิ่งไฟฟ้าล้วนๆได้ วิ่งน้ำมันก็ได้เช่นเดียวกัน ประหยัดน้ำมันประหยัดค่าเดินทางแน่นอนนะครับผมเครื่อง 1,500 ซีซีแรงๆแน่นๆอย่างนี้คันนี้เป็นตัวหน้าใหม่เรียบร้อยด้วยนะครับผมเป็นตัวหน้าปี 2022 นะครับผมสวยๆอย่างนี้ทางหน้าคือปรับมาให้ใหม่หมดแล้วนะคุณผู้ชมมาสีดำดุๆอย่างนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยไฟหน้าได้เป็นไฟหน้า Full LED แบบนี้เลยนะครับผมสวยๆนะคุณผู้ชมนะมีไฟ daytime running light ครบๆแบบนี้สวยๆครบๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสีดำทะมึนทึกแบบนี้เลยเพิ่งเข้ามาใหม่สวยงามมากๆคันนี้ใหม่มากคุณผู้ชมนะนี่ดูล้อซะก่อนเงาๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะดิสเบรก4ล้อนี่ดิสเบรกสีแดงแป๊ดเลยนะคุณผู้ชมนะมาดูกันที่กระจกมองข้างกันนิดนึงนะครับผมเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้ามีกล้อง 360 จัดให้นะครับผมไฟเลี้ยวอะไรมีครบหมดเลยกว้างขวางนั่งสบายสุดๆนะคุณผู้ชมนะเบาะเป็นเบาะหนังรอบคันแบบนี้นะครับผมเบาะไฟฟ้าด้วยนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้เลยพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้มีจอพร้อมกล้องถอยนะครับผมเบรกมือไฟฟ้าเกียร์ออโต้ด้านบนมี panoramic sunroof จัดให้แบบนี้นะครับผมใครอยากได้นะพี่ลองมาดูที่ร้านก่อนมี cruise control ด้วยนะครับผมออปชั่นจัดเต็มมากสำหรับใครที่อยากได้รถราคาประมาณ 4-5 แสนนะคุณผู้ชมนะลองมาดูได้นะครับผมคันนี้จัดโปรอยู่ประมาณ 500,000 กว่าบาทนะคุณผู้ชมนะข้างหลังกว้างๆแบบนี้เบาะหนังนะคุณผู้ชมนะเบาะเจาะรูด้านหน้าเห็นไหมโคตรสปอร์ตโคตรพรีเมียมแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะมีแอร์ตอนหลังจัดให้ด้วยนะจ๊ะ คือครบๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะออปชั่นของเขาเนี่ย มาดูในส่วนของด้านหลังกันนิดนึงนะครับผมคันนี้ผมบอกเลยนะว่าใหม่มากคุณผู้ชมนะภายในเนี่ย 90% บวกๆแน่นอนนะครับผมฝาหลังเป็นฝาหลังไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมมีโช้คอะไรเปิดง่ายนะคุณผู้ชมนะนี่มีแผ่นรองจัดมาให้แบบนี้มีที่บังของเบาะสามารถพับได้นะคุณผู้ชมนะเบาะสามารถพับได้แยกกันซ้ายขวานะคุณผู้ชมนะเนี่ยสามารถพับได้นะดันเข้าไป ปุ๊บ นี่ฝั่งนี้ก็พับได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคือใครจะขนของใหญ่ๆลึกๆเนี่ยพี่พับเบาะได้ขนได้แน่นอนนะคุณผู้ชมนะคันนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่มากไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันไมล์แท้แน่นอนนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้ใครอยากได้นะพี่ผมอยากให้ลองมาดูที่ร้านเราเนี่ยมีประมาณ30กว่าคัน30กว่าคันได้ไม่ขี้โม้นะคุณผู้ชมนะลองมาดูก่อนนะครับผมถ้าใครอยากได้ HS PHEV หรือ HS น้ำมันเนี่ยพี่ลองมาดูที่ร้านผมมีหลายคันให้เลือกมากๆนะครับผมสามารถผ่อนได้นะคันแบบนี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะคุณผู้ชมนะฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่แค่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับผม 9,000 10,000อยู่ช่วงนี้นะครับผมใครมีดาวนะพี่เอาไปเลยผ่อน 6,000 พอนะครับผมถ้าอยากได้นะรถแบบนี้นะผมบอกเลยนะหายากนะครับผมสภาพดีๆแบบนี้หายากปีใหม่ๆแบบนี้หายากแน่นอนนะคุณผู้ชมนะมีไม่กี่คันแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้นะมีทุกสีลองมาดูที่ร้านก่อนได้นะครับผมทิ้ง contact ในส่วนของด้านล่างถ้าสนใจนะคุณผู้ชมนะกดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้าว่าสนใจ MGHS PHEV ได้เลยครับผม